ค่ะพ่ออ้วนค่ะ
เออสวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์เนาะค่ะ2568เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมเลขคุณพ่อเข่าเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
คลิปแรกค่ะคลิปแรกเนาะค่ะงวดวันที่17มกราคม2568เนาะค่ะเลขพ่ออ้วนเพิ่นให้มาเนาะค่ะ เข่าของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ในความฝันนี่ฝันว่า ไปซื้อเลขนี่เนาะคุณพ่อเนาะ ไปซื้อเลข22เพิ่นว่า แต่ว่า เขาเขียนให้ เลข3ตัว322เพิ่นว่า ตัดเลน
เอาสามใส่เป็นหยังตัวสามตัวว่าซั่น
ค่ะ
เขาเขียนสามลงใส่ให้
เขาเขียน3ลงใส่ให้เนาะค่ะถ้าผู้ใดตัดกลับหมุนเนาะค่ะ ได้ของคุณพ่อเนาะค่ะถือว่าฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม3223เนาะค่ะเข่าของคุณพ่อค่ะ หลังงวดนี้มาตามต่อเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่น คุณพ่อฝันเมื่อใดคุณพ่อ
วัดมือขึ้นนี่แหละ
เมื่อคืนวันพระค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนวันพระเนาะค่ะ ฝันแนวใดคุณพ่อ
วันคือยัง ไปย้ายของช่วยย้ายจันทร์นี่แหละ
ค่ะ
ย้ายแล้วย้ายบ้านใหม่ มาอยู่เฮือนอยู่หม่องใหม่อยู่เฮือนหลังใหม่
ค่ะ
มาละหามตู้ แช่ของไปช่วยเล่า หามไปไว้ในหั่นมีตู้หน่วยเดียวละตั้งโลอยู่ในเบิดบ้าน
อืม
ตู้แบบกระจกใสๆ
ค่ะ
เลี้ยวเข้าไปเห็นเบิดอีหยังอยู่ในนั่น ก็เลย หยิบ กล้วยมากิน ปอกออกมากัดเข้าไปมันเราเป็นไอติม
อืม
เป็นไอติม ก็ กินจนเบิดพุ่นละ กินจนเบิดแล้วก็ แล้วเราเขียนใส่ บัญชีเราไว้ เรายกให้เบิ่ง27 บาทเราว่า
โอ้
ห่วย ได้เสียเงินตัวสันนี่วะ
อืม
ก็ เลย บ่ปากก็เลยเข้าใจ
ค่ะ
ก็เลยแล้วก็เลยมา นั่งอยู่โต๊ะนั่งอยู่มันเป็นโต๊ะ จังไดนั่งพื้นนี่ล่ะ
ค่ะ
อยู่หม่องห้องหม่องห้องเราอยู่
อืม
ก็เลยมา ออกมา บัดนี้ เรา เอาคนมาขายของซอยผู้ใดแล้วนี่ว่า เอาผัวว่า เอาผัวหยังคือจึง เป็นผู้หญิงคือกันนะ
อืม
คือเอาจังซี่ว่าซั่น บ่แม่นนะ ผู้ชายล่ะแต่แต่งตัวเป็นผู้หญิงซื่อๆว่าซั่น
อืม
ห่วยว่า ก็คิดไปคิดมาห่วย ก็เป็น ผู้ชายแต่งตัวผู้หญิงกันเอากันนี่ กลางคืนมามันก็สิอดบ่ได้เด้น้อก็คิดในใจอยู่
อืม
ระวังมีลูกเด้อก็เลยว่า
ค่ะ
บ่ย้านมีลูกว่าซั่น เราก็บ่ปาก เราก็บ่ปากหรอกเราก็หัน หลัง ทางหลังเรา
ค่ะ
เดี๋ยวเห็นทางหลังเราหันหลังมา แล้วก็บ่ปากระวังมีลูกเด้อก็เว้าจังซี่ก็คิด อยู่ละว่าความฝันว่าต่อไป
อืม ค่ะ
บัดนี้ คือยัง ไป หมอนั่นก็ย่างออกมาก็แนมมันอยู่ มันเราไปนั่งขี่อยู่ข้างทาง ห่วยว่า คือยังขี่ออกเนาะคือได้ใจอยู่
อืม
ก็เลยขี่กองขี่มันก็ได้หากวดขี้หินหน่อยขี้ฝุ่นน้ำมันนั่นล่ะ
อืม
กวดมากกวดว่ามาถม
ค่ะ
ไว้บ่อยคนเห็นว่าเราไป ก็ถมไว้ บ่อยให้คนถือกินถึงหยังพุ่นละในใจ
ค่ะ
ก็เอ้าบ่มีใครมาเหยียบหรอกที่มันกองอยู่หุอยู่ว่า
อืม
ก็เลยถมแล้วก็เลยไป จน อันนั้นพุ่นละก็คิด อยู่แต่โห ได้เงินเอาเงินมาจ่ายเพิ่น27 บาทตัวนี่ว่า
อืมคิดในใจ
คิดในใจความฝัน
ค่ะ
ก็คือยังไป จังไหนผู้บัดนี่ ก็ มาก็ คือยัง ยายจันนี่ก็ไปหาขายของว่าต่อไป
ค่ะ
บัดนี้คือยัง ปั๊มน้ำมัน คือยังมีปั๊มน้ำมัน รถเขาแก่น้ำมันว่า มาแล้วเขาขายเทือนแต่เป็นปั๊มหัวฉีดเด้
อืม
ปั๊ม ใหญ่แบบปั๊มใหญ่
ค่ะ
อยู่ว่างอันน่ะว่างอัน ว่าเงินประตูเฮือนประตูจำ เพียอยู่บ่ง เพิ่นขายอันนั่นวันเสาร์เพียผักขายหญ้าวันเสาร์
อืม ค่ะ
ประตูหลังบ้านเขาเฮือนย้ายว่าเพีย
อืม
คือยังอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
แต่เป็นประตูเหล็ก
อืม
ขายน้ำมันอยู่หั่น ห่วยว่า วันนี้คือยัง อีจิมมาเอารถหม้อขายของแม่มันล่ะมาเติมน้ำมันให้แม่มันอยู่หั่น
ค่ะ
โอ้ ก็หั่นล่ะก็เลยมาหูเมือ
อืมฝันซ้ำนี่เนาะ ค่ะ สิขอถามคุณพ่อได้บัดนี้ ในความฝันของคุณพ่อนี่ ผู้ที่คุณพ่อว่าเพิ่นชื่อจันนี่ เพิ่นอายุจักปีฮู้บ่
บ่
บ่ฮู้ว่าอายุจักปี
เออ
อืมบ้านนี้เฮือนเพิ่นนี่บ้านเลขที่หลังเท่าใด บ้านเลขที่ของเฮือนนี่หลายปานใด
เฮือนหลังเพิ่นย้ายมาใหม่นี่
ค่ะ
บ่ฮู้จักแล้วจักเป็นเฮือนไผบุล่ะ
บ้านหลังเก่าดิ
หลังเก่าก็บ่ฮู้แล้ว
ก็บ่ฮู้คือกัน
เออ
อืม
แล้วก็เช่าอยู่หั่นแหล้วบ่องเราขายของ
อืม ลูกหลานเพิ่นฮู้บ่คุณพ่อ
ช่วย
เฮือนหลังนั้น
จักแล้วถามอีไม้นี่แหละ
ลองถามมึงดูคุณพ่อ
ไม้ฮู้จักเลขที่บ้านเฮือนยายจันอยู่หั่นบ่
อ๋อ เลขที่1หมู่1บ้านเลขที่1หมู่1เนาะค่ะเป็นข้อมูลให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะเทื่อเพิ่นอยากได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
อายุเดี๋ยวลองถามมึงแหน่คุณพ่ออายุหลายปานใดอายุ
ยายจันได้จักปีไหม ยายจัน แล้วจักปีแล้ว บ่ฮู้หรอก
อืม ตัวนี้บ่ฮู้ข้อมูลเนาะค่ะว่าเพิ่นได้จักปีเนาะค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือบ้านหลังนั้นเนาะคุณพ่อเนาะมัน
เออ
บ้านเลขที่1หมู่1เนาะค่ะ
เออแต่เราย้ายออกจากหั่นดิ
ค่ะในความฝันใหญ่ออกจากหันเนาะ
เออ
มาบ้านหลังใหม่แต่บ้านหลังใหม่ในความฝันนี่บ่ฮู้ว่าอยู่ไส
บ่
ค่ะที่สำคัญ
บ่ยังมันหม้องใดก็บ่จัก
ค่ะ ที่สำคัญก็คือบ้านเลขที่นั่นล่ะเนาะค่ะเพราะว่าคุณพ่อนี่ไปใหญ่ของซอยอยู่ไปขนของซอย
อืม
แล้วขอถามคุณพ่ออีก คนที่ว่าเขียนตัวเลข ราคาไอติมนี่ จดไว้ให้คุณพ่อนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยายจันนี่แหละ
อ๋อผู้นี้แม่นบ่คะเป็นคนเขียนราคาไอติมนี่
เออ เออ
เป็นผู้นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิถามข้อมูลให้ค่ะท่านผู้ชมว่าผู้ชื่อว่าจันนี่เพิ่นอายุจักปีเนาะค่ะ เดี๋ยวสิตามข้อมูลให้ละเอียดค่ะ บาดนี้เพิ่นเขียนให้นี่ว่า27 บาทแม่นบ่คุณพ่อ
เออ
27 บาทเขียนใส่กระดาษแล้วก็ยกให้คุณพ่อเบิ่งเลยแม่นบ่
เออเออ
ในความฝัน
อืม
คุณพ่อเห็นตัวเลขนี่เป็นสีใด
ก็สีบึกปากกานี่แหละ
สีหมึกปากกาสีน้ำเงินหรือสีดำคุณพ่อ
อืม ก็นี่ละสีน้ำเงินสีดำนี่แหละ
สีออกน้ำเงินดำๆแม่นบ่คะ
เออ
ในความฝันเห็นเป็นสีน้ำเงินสีดำเนาะค่ะ ทุกเทื่อที่คุณพ่อฝันเกี่ยวกับตัวเลขแล้วมันเข้านี่ คุณพ่อเห็นเป็นสีใด
ก็คือกันนี่แหละแต่
สีคือกัน
เออ
สีคือกันเพิ่นว่าค่ะ ที่แน่ๆก็คือ27แม่นบ่คุณพ่อ
เออ
27 27 บาทเนาะค่ะ ในความฝันนี่คุณพ่อกินนี่ที่แรกกินกล้วยแม่นบ่คุณพ่อว่าเป็นหน่วยกล้วยแม่นบ่
แม่นปอกออกมากินแล้วกัดเข้าไปเป็นไอติม
ที่แรกนี่เป็นกล้วยเนาะค่ะเพิ่นว่าเป็นหน่วยกล้วยเอามาปอกเปลือกอยู่เพิ่นว่า
อืม
พอกัดเข้าไปมันเป็นไอติมเพิ่นว่าค่ะบ่แม่นกล้วยเนาะค่ะ ขอตัวเลขนำคุณพ่อบัดนี้ แนวทาง3ตัวคุณพ่อสิให้ตัวไหน
ก็สิเอาเก้าใส่เท่านั้นแหละ
เอาเก้าใส่
927เออ
927เนาะค่ะเลข3 ตัวคุณพ่อให้ในคลิปนี้ฝันนี่เนาะค่ะ2ตัวล่ะคุณพ่อ
เออ ก็2772นี่แหละ
2772เนาะ
เออ
2ตัว2772กลับนำคุณพ่อว่าค่ะ3ตัวก็อย่าลืมตัดกลับหมุนนำเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ แล้วก็เลขที่บ้านเนาะค่ะเลขที่บ้านที่ว่าไปย้ายบ้านเนาะย้ายบ้านย้ายของนี่
อืม
แอดก็สิลงให้เนาะค่ะ บ้านเลขที่1หมู่1เนาะค่ะ ส่วนอายุ ของตัวละครในความฝันเนาะคุณพ่อที่เพิ่นชื่อว่าจันนี่แอดก็สิไปถามให้เนาะค่ะว่าเพิ่นอายุจักปีเนาะค่ะ
เออ
จังสิลงข้อมูลให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ส่วน ตัวเลข ความฝันที่ท่านผู้ชม ฟังความฝันแล้วก็สามารถตีได้เนาะคุณพ่อ
เออ
ตีจากความฝันได้เนาะค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะพูดคุยกันค่ะว่า พ่อนี่ฝันแบบนี้เนาะค่ะ ท่านผู้ชมสิตีตัวเลขเป็นตัวใดเนาะค่ะแต่ว่าคุณพ่อนี่เพิ่นให้แนวทางมาแล้วเนาะค่ะเลขที่เพิ่นเห็นนั่นละเพิ่นว่าที่เขาเขียนราคาไอติมให้ เลข3ตัวเพิ่นให้927 2ตัวนี่27เน้นๆเนาะค่ะ27แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ตัดกับหมุนเอาเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของพ่ออ้วนในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 นี่ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่แหล้ว
มีซ้ำนี่เนาะ
เออ
ค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขกับเขาค่ะท่านผู้ชม เลขคุณพ่อกับเขาเนาะค่ะ เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งงวดนี้ขอให้มาอีกเนาะค่ะ ขอให้ปังอีกค่ะ ขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะ
อืม
ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568 นี่ค่ะ พ่ออ้วนนี่เพิ่นฝันคืนวันพระเพิ่นว่าค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะในงวดนี้ เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ไปขนของซอยแม่จันเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันแม่จันก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะ คนในหมู่บ้านนี่ละเพิ่นว่าค่ะ แม่จันนี่สิย้ายเฮือนเพิ่นว่าย้ายบ้านเนาะค่ะ ก็เลยไปขนของซอยว่าซั่น ในความฝันนี่ ขนตู้เพิ่นว่าค่ะได้ยกตู้กันคนละฝั่งเนาะค่ะแม่จันยกฝั่งหนึ่งเพิ่นยกอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นว่าหามกันเนาะค่ะ แต่ว่าตู้นี่เป็นตู้กระจกเพิ่นว่าแนมเข้าไปเห็นเบิดมีหยังในหันมีแต่ของกินของอยากเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่วางตู้ลงแล้วเนาะค่ะ ก็เลยหยิบกล้วยมากินหน่วยหนึ่งเพิ่นว่า ในความฝันนี่ ปอกเปลือกพร้อมเนาะค่ะ เป็นกล้วยเพิ่นว่า เอาเข้าปากแล้วแล้วเป็นไอติมเพิ่นว่าค่ะ ตอน จับมาปอกกินเป็นกล้วยเพิ่นว่า แต่ว่าพอเอาเข้าปากแล้วเป็นไอติมเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อก็ได้กินเพิ่นว่าพอกินแล้วสักพักหนึ่งเพิ่นว่า แม่จันนี่ก็ได้ เอาเลขให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่า27เพิ่นว่าค่ะ เขียนใส่กระดาษแล้วก็ยกให้เบิ่งเนาะค่ะว่าค่าไอติมนี่27 บาทเพิ่นว่าพ่ออ้วนก็เลยว่าห่วยสิได้เสียเงินตัวนี้เพิ่นว่าค่ะ มีค่าไอติมพร้อมเพิ่นว่าค่ะ ในความฝัน หลังจากนั้น กลับไปเห็นแม่จันนี่ สิเอาผัวเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเห็นแม่จันสิเอาผัวเนาะค่ะ ผู้ชายนี่แต่งตัวเป็นผู้หญิง เพิ่นว่าค่ะ สิเอากันกับแม่จันเพิ่นว่า พ่ออ้วนก็เลยว่า ระวังมีลูกไดเพิ่นว่าค่ะ ระวังมีลูกออกลูกไดเพิ่นว่าค่ะเว้าหยอกแม่จันเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็แนมไปเห็นผู้ชายผู้หนึ่งย่างมาเพิ่นว่า แล้วไปนั่งขี่อยู่ข้างทางเพิ่นว่า พอขี่แล้ว พ่ออ้วนนี่ก็แนมเบิ่งเพิ่นว่า พ่ออ้วนนี่ก็เลย เอามือนี่ไปกอบขี้ดิน มาปกก้อนขี้ไว้เพิ่นว่า ย่านมันส่งกลิ่นเหม็น เนาะค่ะย่านมันส่งกลิ่นเหม็นเพิ่นว่า ย่านคนเหม็นเพิ่นว่า ก็เลยเอา ขี้ดินนี่ไปกบ ขี้เข้าเจ้าไว้เพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะพ่ออ้วนนี่เพิ่นว่าถ้าเพิ่นฝันแบบนี้เนาะค่ะ ในทำนองแบบเห็นขี้นี่เพิ่นว่าขี้ไผก็สร้างเพิ่นว่า เพิ่นสิมีโชคเพิ่นว่าค่ะ ถามรายละเอียดแล้วพ่ออ้วนว่าถ้าฝันแนวนี้ยามใดเนาะค่ะมีโชคยามนั้นเพิ่นว่าค่ะเพิ่นเว้าสู่ฟังแนวนี้เนาะค่ะพ่ออ้วนก็เลยให้แนวทางมาค่ะ927เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเก้านี่ตีจากกล้วยเพิ่นว่ากล้วยเป็นเก้า สองนี่ตีมาจาก27นี่ตีมาจากเลขราคาไอติมเนาะค่ะจับใส่กันเพราะว่าที่แรกกัดกินปอกกินนี่เป็นกล้วยเพิ่นว่าพอกัดเข้าไปเป็นไอติมเพิ่นว่าราคาไอติมก็27 บาทเนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น927เลข3ตัว ตีจากฝันค่ะแล้วก็27เน้นๆเนาะค่ะมักแห้งเนาะค่ะเป็นราคาไอติมเนาะค่ะที่เขาเขียนให้ว่า27 บาทเนาะค่ะพ่ออ้วนนี่ต้องจ่าย27 บาทเพิ่นว่าค่ะ บ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่ของแม่จันเนาะค่ะที่ว่า เพิ่นสิย้ายเนาะค่ะบ้านเลขที่หลังเก่าเพิ่นเนาะค่ะ หลังปัจจุบันนี่ก็คือ1หมู่1เนาะค่ะบ้านเลขที่1หมู่1เนาะค่ะแต่ว่าบ้านเลขที่ใหม่ในฝันนี่บ่ฮู้ว่าเป็นไสเพิ่นว่าค่ะบ่ฮู้จักเลยเพิ่นว่าค่ะ55ย่าง56นี่เป็นอายุของแม่จันเองเนาะค่ะแม่จันนี่อายุ55ปีเต็มแล้วเนาะค่ะย่างปีที่56 56นี่ปีนี้เนาะค่ะเข้าปีที่56แล้วเพิ่นว่าค่ะแม่จันเกิดวันที่12กุมภาเนาะค่ะ12กุมภาเป็นวันเกิดเนาะค่ะแล้วก็เกิดพ.ศ. 2512เพิ่นว่าค่ะเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะแต่ว่าแอดนี่ เอาแต่อายุเพิ่นมาให้เนาะค่ะแต่ว่าส่วนวันที่เกิด กับพ.ศ.นี่สิเว้าใส่คลิปให้เอาเนาะค่ะ เว้าช่วงสรุปนี่ล่ะค่ะให้ฟังเอาถ้าผู้ใดมักก็จับไปค่ะแต่ว่าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะแนวทางของพ่ออ้วนก็มีซ้ำนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะอย่าลืมตัดกับหมุนนำแน่ค่ะกันไว้ค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเลือกเอาตัวนั้นเนาะค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้ด้วยค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ